สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดิฉันนางสาวทวรัตน์แท่งหอมค่ะ
ดิฉันนางสาวประภาดานิรภัยค่ะ
กับผมนายวิรพัฒน์จันเอ็นครับ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนในการแข่งขัน
โครงงานสังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6
ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากบินทร์บุรีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม
โบราณสถานเมืองศรีมโหสถ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโบราณสถานเมืองศรีมโหสถนะคะ แลนด์มาร์คแรกของเราก็คือวัดสระมรกตนะคะ
และเราได้รับเกียรติจากวิทยากรจากโครงการมัคคุเทศก์น้อยของจังหวัดปราจีนบุรีด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่อนางสาวกัญญารัตน์พิมพ์ทองค่ะเรียกพี่ว่าพี่กันนะคะพี่เป็นตัวแทนจากโครงการมัคคุเทศก์น้อยของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ ก็อยากให้พี่กันเล่าประวัติความเป็นมาของเมืองศรีมโหสถให้พวกเราฟังแบบคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับเมืองศรีมโหสถนะคะเป็นเมืองโบราณค่ะที่มีมาตั้งแต่สมัยทวารวดีนะคะแต่ก่อนนะคะเมืองศรีมโหสถค่ะชื่อเมืองว่าอวัธยปุระค่ะพอเป็นชื่อเมืองอวัธยปุระเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็จะเปลี่ยนมาเป็นชื่อเมืองมโหสถค่ะที่แปลว่าเมืองที่มียาดีค่ะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นว่าเมืองศรีมโหสถค่ะ เหมือนในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
และอยากทราบว่าเมืองนี้ก่อตั้งมานานแค่ไหนแล้ว มีประวัติเป็นมายาวนานแค่ไหนคะ
ค่ะเมืองนี้นะคะก็จะสร้างมาขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ค่ะ ก็ สำหรับเมืองนี้ก็จะมีการประกอบพิธีกรรมต่างๆค่ะที่ใช้โบราณสถานค่ะ
งั้นอยากให้พี่กันพาเราไปชมจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญสำคัญของเมืองศรีมโหสถได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็น โคปุระค่ะโคปุระนะคะจะเป็นทางเข้าออกระหว่างชายหญิงค่ะในสมัยก่อนก็ที่เชื่อกันว่าเป็นทางเข้าออกระหว่างชายหญิงในสมัยก่อนนะคะเพราะว่าแต่ก่อนเวลาเข้าไปทำพิธีอะไรแบบนี้ผู้หญิงกับผู้ชายก็จะแยกกันเข้าคนละฝั่งค่ะ
เดี๋ยวให้พี่กันแนะนำหน่อยนะคะว่าบ่อน้ำนี้เอาไว้ทำอะไร
ค่ะบ่อน้ำนี้นะคะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะมีความลึกประมาณ5วานะคะหรือ10เมตรค่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะจะใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆค่ะ แล้วก็คนในสมัยก่อนนะคะเชื่อว่าค่ะใช้ไปล้างหน้าหรือใช้ไปดื่มค่ะจะทำให้หายป่วยจากโรคภัยต่างๆค่ะตอนมีพิธีพระบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่10นะคะก็ได้มีการนำน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะไปร่วมใช้ในพระราชพิธีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเชื่อมลงไปได้เลยเนาะ
อย่างเช่นลงไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ยังไปเลย ลองไปเลย
โอ้โหเป็นจักรยานเป็นจักรยานเวอร์เป็นจักรยานเวอร์ คือ อ้าว
ตัด
ไม่
ถึงไหมตัดได้ไหม
เราต้องเหวี่ยงต้องเหวี่ยง
ใช่ใช่
เออมีเคยปะ
เออ
อ่า
เคยแล้วเราเคยวิทย์นะ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
นี่
อ่า
นี่
เอาขันมาตัดให้ได้นะ ข้างนะคะ ที่เป็นรูปกากบาทนะคะ เรียกว่าสวัสดิกะค่ะ และมีหินตรงกลางค่ะ ที่ใช้ไว้สำหรับปักต้ม ขนาดใหญ่หรือปักฉัตรค่ะ เวลามีการประกอบพิธีกรรมต่างๆค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ เพราะว่าในสมัยก่อน ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นกับสถานที่แรกของเราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะไปสถานที่ที่2ค่ะ ก็คือต้นโพศรีมหาโพธิ์ค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดปราจีนบุรีของเราค่ะ
ตอนนี้ทุกคนเรามาถึงวัดต้นโพศรีมหาโพธิ์แล้วนะครับ แล้วเราจะให้พี่การมาอธิบายความเป็นมาของ ต้นโพและใครเป็นคนริเริ่มเอามากันนะครับ
ค่ะต้นโพศรีมหาโพธิ์นะคะ เชื่อกันว่านะคะเป็นหน่อของต้นโพตรัสรู้ค่ะ ที่อัญเชิญมาจากลังกาทวีปในสมัยทวารวดีค่ะ เมื่อประมาณ 1,500 กว่าปีมาแล้วค่ะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์เป็นปูชนียสถานที่สำคัญ และเป็นที่กราบไหว้บูชาของบรรดาชาวพุทธศาสนิกชนทั่วไปค่ะ ขนาดของต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะลำต้นวัดโดยรอบประมาณ 17 เมตร สูงประมาณ 30 เมตร แผ่กิ่งก้านสาขาออกโดยรอบประมาณ 50 เมตรค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะรัชกาลที่ 5 ค่ะ ได้เสด็จประพาสเมืองศรีมโหสถ และได้กล่าวถึงงานนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ว่าฤดูเดือน 5 ราษฎรพากันมากราบไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์และพระบาทมาแต่ไกล จากเมืองพนมสารคามท่าประชุมและที่อื่นๆ เป็นตลาดนัดซื้อขายของจอแจกัน 2 วัน 3 วัน และมีดอกไม้เพลิงมาจุดในงานนักขัตฤกษ์นี้ด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงวิหารของหลวงพ่อทวารวดีนะคะ ก็อยากจะให้พี่กันนะคะ ช่วยแนะนำประวัติความเป็นมาขององค์หลวงพ่อให้พวกเราฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ค่ะสำหรับองค์หลวงพ่อทวารวดีนะคะ จะเป็นพระพุทธรูปประทับยืนปางแสดงธรรม แกะสลักจากศิลาทรายสีเขียว มีความสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ขุดพบที่โรงพยาบาลคาเมเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2514 ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมองค์หลวงพ่อทวารวดีด้านในกันนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าองค์หลวงพ่อทวารวดีในปัจจุบันนะคะ จะเป็นองค์สีดำค่ะ จะไม่เหมือนในสมัยก่อนที่เป็นศิลาทรายสีเขียวนะคะ เนื่องจากถูกไฟไหม้มานั่นเองค่ะ ก็ที่เกิดไฟไหม้นะคะ ก็เพราะว่าชาวบ้านนะคะ ได้สักการะบูชาองค์หลวงพ่อทวารวดีกันเป็นอย่างมาก จึงมาจุดธูปเทียนไหว้องค์หลวงพ่อทวารวดีค่ะ แต่ในสมัยก่อนนะคะ วิหารองค์หลวงพ่อทวารวดีค่ะ เป็นวิหารไม้ และได้เกิดมีธูปเทียนล้มใส่วิหารค่ะ จึงเกิดไฟไหม้ค่ะ ก็ อาจจะมีความแปลกอย่างหนึ่งคือว่า วิหารองค์หลวงพ่อทวารวดีนะคะ ถูกไฟไหม้หมดเลยค่ะ แต่ว่าองค์หลวงพ่อทวารวดีค่ะ แทบไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ แค่เปลี่ยนจากศิลาทรายสีเขียวเป็นสีดำเท่านั้นเองค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ ที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งในอำเภอของเรานะคะก็คือสระแก้วสระขวัญค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูสระแก้วก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูสระขวัญทีหลังค่ะ
แล้วสระแก้วนี่ทำไมเขาถึงเรียกว่าสระแก้วอะพี่กัน
ค่ะที่เรียกว่าสระแก้วนะคะเพราะว่าเป็นสระนะคะเป็นสระน้ำนะคะที่ในสมัยก่อนนะคะใช้ประกอบพิธีค่ะของพระมหากษัตริย์ค่ะหรือชนชั้นสูงค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นกรอบภาพนะคะที่จำลองภาพของสระทางด้าน ตรงข้ามนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่า สัตว์ที่เรามองเห็นนะคะก็จะเป็นของภาพตรงข้ามก็จะมีหลายชนิดมากเลยค่ะ
แล้วมีสัตว์อะไรบ้างคะ
สัตว์ทั้งหมด ค่ะมีช้างมะกะละสิงห์ งูพันเสาหมูป่าแล้วก็กินนารีค่ะ ค่ะสัตว์ทั้งหมดนี้นะคะจะสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะของพื้นที่บริเวณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปกินนารีค่ะที่แกะสลักไว้ทางด้านหน้านะคะ ที่แกะสลักไว้ทางด้านหน้าก็เพราะว่าห้ามไม่ให้สิ่งไม่ดีค่ะเข้ามาในสระแล้วก็ให้สิ่งไม่ดีให้สิ่งดีค่ะอยู่ในสระไม่ให้ออกไปข้างนอกค่ะ ค่ะแล้วถัดไปนะคะก็จะเป็นรูปสิงห์ค่ะแล้วก็มีรูปช้างประมาณ 5-6 ตัว
แต่ทำไมมองกินอันนี้ไม่ออก
ห้าตัวหกตัวจริงด้วย
ใช่
นี่มักกะลาอยู่นี่
ไหน
นี่ตัวนี้ นี่คือตัวมักกะลาก็เราถูกทิ้งมาก่อน
ใช่
อ๋อ
เอออันนี้อาช้างมองออก
มันเคยมีงูไหมอ่ะ
สูงมา
ช้างมะกะละ
กไม่มี ไม่มีหรอก
ตรงกลางจะเป็นรูปกาน้ำ
มีฟิตด้วยมีฟิต
พี่กันคะการที่เราเห็นรูปแกะสลักบนฝาผนังตรงนั้นนะคะทำให้เราเห็นความเชื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะสัตว์ส่วนมากในสระนะคะก็จะสื่อให้เราเห็นถึงความเชื่อด้านความอุดมสมบูรณ์ด้านการเกษตรค่ะก็คือ บริเวณโดยรอบนี้ก็จะมีการทำการเกษตรค่ะก็ จะมีการใช้น้ำใช้อะไรก็คือจะอุดมสมบูรณ์หมดเลยค่ะแล้วก็จะมีงูพันเสาค่ะที่เป็นสัญลักษณ์ของตา กระทรวงสาธารณสุขในปัจจุบันค่ะก็จะสื่อถึงด้าน สาธารณสุขด้านการแพทย์ค่ะ ค่ะสำหรับสระขวัญนะคะสระขวัญจะแตกต่างจากสระแก้วนะคะเพราะว่าจะไม่มีการแกะสลักรูปต่างๆแล้วก็ จะเป็นสระที่ใช้สำหรับเสนาอามาตย์หรือบุคคลทั่วไปค่ะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆสระธรรมดาค่ะ ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากเหมือนสระแก้วค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกที่หนึ่งนะคะคือฐานเทวาลัยพระคเนศค่ะ ค่ะสำหรับที่นี้นะคะจะเป็นกลุ่มอาคารจำนวนทั้งหมด10หลังนะคะแต่ตอนนี้นะคะจะเหลือเพียงแค่ฐานค่ะบริเวณนี้นะคะจะมีการพบลูกปัดโบราณเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็มีการขุดพบองค์พระคเนศค่ะบริเวณด้านหลังฐานค่ะ ก็ตอนที่ขุดพบนะคะก็ได้นำองค์พระคเนศนะคะไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดปราจีนบุรีค่ะตอนนี้นะคะองค์พระคเนศนะคะก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติปราจีนบุรีค่ะที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะคะจะเป็นองค์พระคเนศจำลองค่ะ
พี่กันแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าพระคเนศ
ค่ะที่เรียกว่าพระคเนศนะคะก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับพระพิฆเนศค่ะจริงๆคือองค์เดียวกันค่ะแต่ว่า สามารถเรียกได้สองแบบค่ะก็คือพระพิฆเนศก็ได้พระคเนศก็ได้ค่ะ
ถ้าตรงนี้เป็นฐานเทวาลัยแสดงว่าสมัยก่อนต้องเป็นปราสาทใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนนะคะก็จะเป็นลักษณะเป็นปราสาทค่ะก็จะสร้างขึ้นหลายหลังมากเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ตามกาลเวลาค่ะก็เหลือแต่แค่ฐานค่ะ
สมัยก่อนสถานที่นี้เขาใช้ประกอบพิธีหรือกิจกรรมอะไรเหรอครับ
ค่ะสำหรับสถานที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการประกอบพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะเพราะว่าเป็นการเขาบูชาองค์พระพิฆเนศด้วยค่ะ ค่ะแล้วเราก็ยังมีการขุดพบองค์พระพิฆเนศนะคะด้านหลังบริเวณตรงนู้นค่ะ ใช่เดี๋ยวเราไปดูกัน
ขุดเจอองค์คือองค์ อะไร
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่ขุดพบองค์พระพิฆเนศค่ะ ก็ตอนนี้จะไปจำลองอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราได้กลับมาจุดแรกที่เรามากันแล้ว นั่นก็คือวัดสระมรกต ซึ่งสระมรกตที่เราว่านั้นก็คืออยู่ข้างหลังเรานี่เอง ตอนนี้เราจะให้พี่การมาบอกเล่ากันว่าสระมรกตนั้นมีความเป็นมาอย่างไรแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรกันนะครับ
ค่ะสระมรกตนะคะแต่ก่อนนะคะสระนี้ก็จะเป็นน้ำจะเป็นสีมรกตเนาะแต่ว่าปัจจุบันก็เป็นสีธรรมดาเนื่องจากว่าเหมือนมีแบบว่าคนไปลบหลู่อะไรประมาณนี้น้ำก็เลยเปลี่ยนกลับเป็นสีธรรมดา สระมรกตนี้นะคะจะเชื่อมน้ำนะคะไปที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หน้ารอยพระพุทธบาทคู่ค่ะก็จะมี ทางใต้ดินนะคะเชื่อมไปอยู่ ใช่ค่ะก็ สระนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะเป็นสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะก็จะมีอายุราวสมัยทวารวดีค่ะ
ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราขอขอบคุณวิทยากรของเรานั่นก็คือพี่การนั่งเอง ขอบคุณที่มาให้เราความรู้เราในวันนี้ครับ แล้วสรุปได้ว่าวันนี้
ในวันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับเมืองศรีมโหสถนะคะ ได้ทราบประวัติความเป็นมา ของเมืองศรีมโหสถ แล้วก็มีโบราณสถานที่สำคัญที่เราได้ ไปชื่นชมและได้รับรู้
ค่ะก็พวกเรานะคะก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจในจังหวัดของตัวเองมากๆเลยค่ะ
แล้วพบกันใหม่กันนะครับ